สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าตอบกลับแล้วหลังมีคนโวยไก่ย่าง3ไม้ข้าวเหนียว1ห่อขาย90 บาทแพงเกินไปจากกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Travel โพสต์ข้อความที่มีสมาชิกแฟนเพจส่งเข้ามาร้องเรียนระบุว่าราคาสมเหตุสมผลไหมใครเจอมาแบบไหนกันบ้างผิดเองที่ไม่ถามราคาก่อนทั้งหมด90 บาทเฉพาะข้าวเหนียว20 บาทแพงไปไหมครับชายหาดบางสะเรทำให้มีคนแชร์โพสต์และวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมมีรายงานว่าที่ชายหาดบางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยมีนายวีระภูกระจ่างรองนายกเทศมนตรีบางสะเรพร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางสะเรลงตรวจสอบโดยพบรถพ่วงข้างขายส้มตำไก่ย่างดังกล่าวจอดอยู่บริเวณชายหาดบางสะเรโดยมีนางสาวพรเพ็ญสารทัศน์อายุ 54 ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางสะเรจึงสอบถามเรื่องราวดังกล่าวและขอตรวจใบอนุญาตขายของซึ่งนางพรเพ็ญสารทัศน์ได้นำมาแสดงว่าได้ขออนุญาตขายของในที่สาธารณะอย่างถูกต้องโดยนางสาวพรเพ็ญเล่าว่าเมื่อวานจ้างเพื่อนมาช่วยขายของประกอบกับมีคนมาซื้อเยอะเขาเลยคิดเงินเกินไป10 บาทจาก80เป็น90 บาทเป็นคนไทยเหมือนกันแทนที่จะลงมาถามว่าคิดเงินผิดหรือเปล่าทางเราก็จะคืนเงินให้กับเงินแค่10 บาทคนมันเยอะแล้วเราก็อายุมากก็อาจจะคิดผิดไปบ้างก็คุยกันได้แค่10 บาทแล้วไปโพสต์แบบนี้ทำให้ชายหาดบางสะเรเสียหายนางสาวพรเพ็ญยังกล่าวต่อไปว่าลูกค้านั้นมาซื้อปีกไก่ไป2ไม้ไม้ใหญ่ไม้ละ25 บาทก็50 บาทตุดไก่1ไม้ก็20 บาทและข้าวเหนียวก็10 บาทคนขายก็คิดเงินเกินไปแต่พอจะวิ่งไปคืนเงินที่เกินรถก็ออกไปแล้วซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันน่าจะมาบอกป้าป้าคิดแพงไปหรือเปล่าป้าก็จะคืนเงินให้แค่10 บาทด้านนายวีระภูกระจ่างรองนายกเทศมนตรีบางสะเลเปิดเผยว่าทางเทศบาลจะมีใบอนุญาตขายของในเขตเทศบาลได้ส่วนวันหยุดต่างๆก็ให้ลงขายได้แต่ไม่ให้จอดนิ่งมีลูกค้าก็หยุดขายพอขายเสร็จก็เคลื่อนย้ายไปเบื้องต้นก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนแม่ค้าพ่อค้าทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ